เราจะไม่รู้เลยว่าเราต้องเติมอะไรเข้าเข้าไปในตัวเอง
สวัสดีค่ะพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์
เนาะ
Official ค่ะพ่อแม่
<coughs> ประมาณนี้
ตอนนี้
เที่ยงสิบห้านาที กินเวลาไปสิบห้านาทีเนาะงั้นให้เวลาพัก ขอเร็วแล้วกันเนาะ กินข้าวทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อย ภายในแบบไวๆ ขอเป็นบ่ายโมงตรง ต้องพร้อมที่จะเริ่มคลาสบ่ายได้ไหมครับ
ค่ะ
เนาะเพราะว่าเวลาเราน้อยลงละครเราใช้ได้แค่สี่โมงไง เพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้ใช้ อุปกรณ์เหล่านี้เลย แล้วเราจะไม่รู้ว่าจะเดินเข้าเดินออกเอาอะไรมาอยู่ตรงไหนมันจะไม่ได้เนาะนะครับ โอเคอ่ะไปทานข้าวเลยเจอกันบ่ายโมงค่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ เอาผู้ไทย เอา
ค่ะตอนนี้พวกหนูได้ทำโปรเจกต์กันแล้วแล้วนะคะ
สวัสดีเด้อ
เอามาเอาข้าว
ประเดี๋ยวช่วงไหมไปแล้วได้แล้ว ที่เรื่อง เสียง
มันคืออหยังนี่
แม่ครับ
มันคืออะไรเหรอคะ
หลายคนเลยครับตัว เอ๊ะ อะไรบ้างอะ ครับตอนนี้เราพัก
มีผลไม้ให้ด้วย
พักเที่ยงกันนะครับเอง
จ้า
สวัสดีครับติง
สวัสดีครับเตง
ติง
หยัง
เอ๊ะ ประเดิมช่องไม่ให้แน่
สวัสดีช่องพี่ป๋องนะคะ ไม่ต้องดูช่องพี่ป๋องค่ะ มาดูช่องหนูดีกว่า
อ้าว
กินไหนเขาให้กินไหน ข้างนอกใส่เนาะ เอาละครับ นี่เขาได้ พักเบรกนะคะ มันเบรกพักเที่ยง พักเที่ยงนะคะพ่อแม่ นั่งกินมองนี่ก็ได้ เอาข้างล่างหน่อย เออ แล้วก็ ตอนนี้เขาอยู่ที่ โรงละครมอครับ
ยังก่อประหันว่าประทันแล้ว ใช่ไหม โอเคใช่แบบว่าคือหัวไปนะครับ
เขาก็อยู่ที่โรงละครมอคอนนะคะพ่อ
ประเดิมช่องไม้ครับผม คุณนะครับพี่ครับประเดิมช่องไม้ครับไปแล้ว เฮ้ย
ตรีมากินข้าว
อ๋อเขาเอาไว้อยู่เพื่อเขาแบบหลังจาก
ไม่รู้ว่าเมนูอะไร
มาเรียนรู้นะครับเรียน
ของครัวเชิญ
ที่ว่า เพิ่นแบบว่า
อ๋อมีหน่อยจะเป็นน้ำพริกน้ำปลาหรือเปล่านะคะมีหอดไข่
คือผมไม่เคยมาสอนอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วผมเป็น เอาก่อน
สั่งไม่ได้
มันน่ะกี่เขากับพื้นนะครับผมนี่ แบบว่า ดินดีดี แบบว่า เขาแบบว่าเป็นคนแบบว่า เรียบง่ายนะครับไปอยู่ไสก็เรียบง่ายเขาแบบว่าเขาบ่เกี่ยงอยู่แล้วครับผมว่าว่าจะเป็นของเราเป็นอะไร
อันนี้มันคืออะไรเหรอ
นี่นะครับผมนี่ครับน้องหลวงครับ
อ๋อนี่น้ำพริกน้ำปลาทำไมเยอะจัง
สวัสดีครับคุณครูครับ
น้ำพริกน้ำปลา
สู้ๆครับกับการแสดง
โอ้ยแม่เบิ่งมีสม
คุยกับ ไปกินข้าวแป๊บนึงนะคะ นี่นะครับ
เออสีสองโตกันแต่ว่าไปกินข้าวก่อน ผมอย่างไรอยู่
อันนี้ยังนี่มีอะไรมันบ่คือกันบ่
อืมแซ่บ
ของงาน กินข้าวแล้ว
เอาให้แม่เบิ่ง
นี่
วันที่หนูมาลงละครก็คือ
ยังนี่ น้ำพริกปลาทูนะครับ เอง ใช่ไหม ก็คือกันนะ
เพราะว่ามาไอ้
สามนาทีก็ได้บอก
ซ้อมละครนะคะพ่อแม่เราสิ เฮ็ดละครแล้วก็เฮ็ดโชว์เหมือนคล้ายๆหมอลำนั่นนะคะแต่หาก
อ่ะ กินให้แน่
เฮ็ดเป็น
โอเคครับผมครับ บ๊ายบายแล้วครับผม ยังก่อน เฮ็ดหนังคลิปจังไดบัดนี้ เฮ็ดบ่เป็นคือกันล่ะ สอนได้เด้อ ขอติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผมพ่อแม่แม่ครับ
จะเป็นโปรเจกต์สุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะ จบค่ายเด้อค่ะพ่อแม่เราก็สิเอาความรู้ทุกอย่างที่เราเรียนมาทั้งหมด สี่มื้อนี้
ถ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้
สามสี่มื้อนี้เอามา
เฮ็ดโปกจังได
เฮ็ดเป็นโชว์ค่ะ
มันเปิดจังไดนี่
พ่อแม่คนใดอยู่ใกล้ๆขอนแก่นเด้อ สามารถมาดูได้นะคะ อยู่ที่
ได้บ่
โรงละคร ของ อ่าคณะศิลปกรรมศาสตร์ของมหาลัยขอนแก่นนะคะ
เนาะอันนี้คือได้สอนสามครั้งไป
ส่วนมันอันนี้เด้ส่วนมันบ่แข็งแรง
โอ้สมพ่อขอให้สอนมาสองครั้งเนาะ
คนเกินไง
อะไรนะ
คนเกิน
เป็นอะไร
เกินเกินเกินไง
แต่นี่คนคนขาดหนาวสัตว์
กินไข่บ่
เดี๋ยวดูดี
เขามีไข่ทอด ยืมบ่ไข่ทอด
อย่างนี้มันบ่คือ
เขาจะ
มันกับอันนี้มันบ่มันบ่คือ
เราต้องรีบกินข้าวเพราะว่าช่วงเย็นบ่ายโมงตรง
แซ่บค่ะพ่อแม่ อร่อยอร่อย มีเบรกอยู่ในห้องด้วยค่ะหนูท่านได้กินเอาไปวางไว้เอาไปกินเป็นของว่างนะคะ แล้วเรากลับไป คิดโปรเจกต์อีกตอนบ่ายโมง
คือได้ในชีวิตเนาะเนี่ย
หืม เออ
แบบชีวิตไหม
อืม
ต้องออกแบบเองอ่ะ
เอาแบบละครเอง
อันนี้ไง อันนี้แหละจะได้ออกแบบเองทำโชว์เอง
เอาแบบโชว์เองอืม เขาจะให้เขาเอาความรู้ที่เขาเรียนมาทั้งหมดอะ เอามาปรับใส่ แล้วก็เขาเอาแรงบันดาลใจเขาเกี่ยวกับอะไรวะ โอกาสความหวัง หมอลำนิวเจน อันนี้คือหัวข้อนะคะ เขายี่ต้องปรับมาเป็นโชว์นะคะพ่อแม่ รู้สึกว่าท้าทายกับการอะไรอย่างแบบนี้มากๆ ค่ะเดี๋ยวหนูขอตัวว่าท่านได้ครบแปดนาทีอยู่ วันนี้ก็หัวจะได้ถ่ายคลิปนะคะ ตอนเฮ็ดโปรเจกต์นี้ถ่ายบ่ได้
หมูฮอ หมูฮอ
แซ่บๆพ่อแม่
แค่ร้อนแบบบาง
อืม
แค่ร้อนบ้านค่ะ
เอาไปกินด้วยหนูบ่กินแครอท
น้องอยู่มาสายเลยครับพอครับเพราะว่าต้องก็จะแวะไปสอบเขาเชิญให้
ชิมไข่
ครับ
จะยัง
แน่นมากแต่ที่ก็บอกว่าบอกอาจารย์หน่อยว่า
มาอยู่ค่ายสบายมาก
ก็ไม่อยู่นะคือไปลาพักเพราะว่าไม่
ไม่มีอ่ะ
อืม
ค่อยได้พักเลยพักไปอาทิตย์หนึ่งแบบช่วงหยุดยาวของแม่
ตื่นพี่จะตื่นสอบไปหน่อยหนึ่ง
ก็เลยช่วงสามวันแรกก็เลยบอกว่าไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ติดแต่ตื่นเช้าคัก
ขอมาอยู่แล้วขอไปเที่ยวก่อนว่าไม่มีเวลา
พวกหนูนี่
บอกว่ามาอยู่นี่เนาะบ่ได้แบบใส่ใจจักบาท
ต้องฝืนขี้ต้องฝืนขี้ตาตื่นแหม แต่อยู่นี่บ่ได้ใช้จ่ายจักบาทเลยเดะค่ะ ข้าวเพิ่นก็มีให้ตลอดทุกเวลา
ขายออก
อุ้ย มึงไปถึงเหรอ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะพ่อแม่สวัสดีค่ะ
แต่ลูกว่าขึ้น